สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องใหม่ออกัสพี่ใหม่ วันนี้จะมาเล่นเกม อันนี้นะคะ กินไปเลยแต่ว่าหนูทำค้างไว้ เป็นไงสวยไหม สวยแน่เลย อันนี้หนูสร้างเองทั้งหมดเลยหนูมาถามพ่อแม่หนู อันนี้คือแบ็คพิงนะคะแบ็คพิงแต่มันต้องมีสี่คนสิ อันนี้ อันนี้นะคะเป็น เพลงที่เรา ทำ นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะ กดแชร์กันด้วย กดติดตามกันด้วย ผม ผม อ๋อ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  อ๋อ เออติดติดกันก็ได้ สีแดงแซงกัน สักพัก เออโอเค เรานะคะ สวยมาก ถ้าชอบมันไหนพิมพ์บอกกันด้วยนะคะ ไม่ใช่สารา อันนี้ชื่อ อันนี้ชื่อ คิม อันนี้ชื่อ อันนี้ชื่อโรเซ่ อันนี้ชื่อ เจแปนอันนี้ชื่อโรเซ่อันนี้ชื่อแคทนะคะ โหถ้าคนไหน พิมพ์ได้เลยนะคะชอบอันไหนก็พิมพ์ได้ อันนี้ สายอ่อนหวาน หน่อยนะคะ อ่อนหวานจะแบบ นี้นะ ที่จริงอันนี้เซ็กซี่นะแต่แค่ไม่ค่อยชอบ หนูเอาตัวนี้ ชื่อว่า ตัวนี้ชื่อว่า ตัวสีชมพูใส่ชุดสีชมพูชื่อว่า โลเซ่ ชอบโรเซ่มากสุดก็คือเราอะเราเป็นโรเซ่นะ โรซี่อะโรซี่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  และอันนี้ก็คือมามาไลนะคะ มามาไลก็มา เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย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 